ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ อินโนเวสท์ เอกซ์ ค่ะ สวัสดีพี่อ๋องค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องหนุ่ยครับ แล้วก็ท่านผู้ชมด้วยครับ
เอาละค่ะ บรรยากาศช่วงเย็นพี่อ๋องมองยังไงบ้างคะสำหรับภาพตลาดหุ้นไทย
ก็ก็เป็นการการพักตัวอยู่นะครับผมอืมจากที่อ่ามันก็พยายามพยายามปรับตัวขึ้นใน
ค่ะ อืม
ในช่วงเช้าอะเนาะอืมแต่ก็ยังยังมีแรงขายอ่ากดอยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตลาดก็เหมือน ตอนนี้ก็ขาดเอ่อดูขาดปัจจัยหนุนนะครับอืมแล้วก็เอ่อช่วงบ่ายอาจจะมี
ค่ะ
sentiment เชิงลบกดดันตลาดเพิ่มเข้ามาจากที่ดีลไอตัว ทู ดี แท็ก อะมันยกเลิกไอตัว
อ๋อ
tender offer ไปนะครับซึ่งพอมันครบไอหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องตามว่าจะจะราคาเดิมไหมหรือราคาใหม่หรือเอ่อไม่ทำแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ตลาดก็เลยเหมือนกับขึ้นมา หุ้นสองตัวนี้ขึ้นมาก็เลยโดน take profit ลงมานะครับ ก็เป็นปัจจัยที่กดดันตัวตัวตลาดเข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็หนึ่งหกหนึ่งศูนย์นะดูแล้วก็ยังยังได้อยู่นะอืมดูน่าจะเป็นการการแกว่งในกรอบนี้อยู่ หรือแบบ
ค่ะ
ถึงแบบประมาณเด้งสลับได้อะนะครับ แม้ลงมาแต่ก็เอ่อดูแถวแบบหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ก็น่าจะยังรับได้นะ เพราะมันอ่าสร้างฐานมาหลายหลายวันละนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดจุดรับนะฮะอืมสำหรับเอ่อในช่วงนี้แต่ว่าการปรับขึ้นเนี่ยมันก็ดูแล้วก็ยังยังคงถูกจำกัดอยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตลาดมันพักตัวด้วย มีแบบตอนนี้ก็เป็นภาพของการแบบขายมากกว่าขึ้นมาก็เหมือนโดนโดนภาพของการ take profit กดลงมานะครับก็อาจจะเป็นแบบการแกว่งในกรอบไปก่อน แต่ว่าในภาพรวมก็อย่างที่บอกไปว่าภาพรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยก็น่ายังได้เห็นอยู่นะครับลุ้นได้อยู่สำหรับในภาพข้างหน้าช่วงสิ้นปี หรือว่าต่อเนื่องถึงแบบสักประมาณช่วงไตรมาสหนึ่งของปีหน้านะครับอืมส่วนหุ้นมาต่อกันตัวทูที่นำไปก็เจอแจ็คพอตพอดีเลยนะ
ค่ะ อืม
อืมนะฮะ
อ๋อเอาไงดี
อืม ปีนี้ก็ก็เหมาะเลยนะครับ เป็น
<chuckles>
เป็นอะไรที่ชงมากๆ อืมนะครับ ปีชง ปีชง
<laughs> ไม่ชง
อ่า ปีชงก็ อ่า ก็โดนเข้ามานะครับ ก็ออกเออจริง
ค่ะออกก่อนนะ
มันเอาตัวออกมาก่อนแหละใช่เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับมันมันก็จะลงไปราคา
อืม
fair price มันนะคืออ่าเข้าใจว่ามันขึ้นเกินตัว over over value มาเยอะเหมือนกันนะครับ fair price อยู่สักประมาณแบบอย่าง
ค่ะ
InnovestX ให้ประมาณ สี่จุดสาม อ่ะนะครับก็อาจจะมีแบบยังมีdownside
อา
อยู่แม้ลงมาเยอะละนะครับ แต่ ดี แท็กเนี่ยอ่า
ค่ะ
สี่สิบเอ็ด บาทเนี่ยอันนี้ลงมาลงลงมาเกินแล้ว ถ้าใครมีอยู่อาจจะถือได้นะ แต่ว่าถ้าทูเนี่ยอาจจะแบบถ้า safe หน่อยก็เป็นภาพของการออกมาก่อนนะครับอืม
ค่ะ
ส่วน เซ็ต ห้าสิบ Future ก็ยัง เอ่อรอจังหวะนะครับถ้าใครมี short ก็เหมือนเดิมอ่ะคือแนะนำเป็นแบบโอกาสในการในการปิดทำกำไรนะครับโดยเฉพาะแบบลงมาในในช่วงบ่ายเนี่ยเออนะครับก็
ค่ะ
ก็ take ดูแล้วอย่างเซ็ตหนึ่งหกหนึ่งศูนย์น่าจะยืนได้
อืม
ตัวของซีรีส์ Z น่ะก็เก้าเจ็ดแปดอ่ะเออน่าจะเป็นแนวรับได้นะเออก็ถึงนี้ก็แบบปิดทำกำไรแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดใหม่ทีหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นหน้า
ค่ะ
long หรือหน้า short นะ
ค่ะ
อืมส่วนตัวของทองคำก็เป็นเป็น long อยู่นะครับถ้ายังไม่ต่ำกว่าหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดนะครับก็ไปรอขายที่หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ครับสำหรับตัว จี โอ แซด สองสอง ครับผมครับ
อ่าค่ะพี่อ๋องล่าแนวโน้มราคาน้ำมันเป็นยังไงบ้างคะ
น้ำมันเหรอน้ำมันก็คือถ้าพูดถึงอะมันอาจจะยังไม่ใช่
ค่ะ อืม
timing ที่แบบดีนักในช่วงเวลาเนี้ยเพราะว่าจีนก็ผู้ติดเชื้อโควิดก็เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าตัว demand จากทางฝั่งยุโรปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยังไม่ได้เยอะเพราะว่าครั้งก่อนสต็อกไปเยอะแล้วนะครับอืมไอ้พูดถึงราคาเชื้อเพลิงโดยรวมนะอืมแต่ว่าไอ้ตัวน้ำมันมันก็เกี่ยวกับตัวเศรษฐกิจด้วยนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้แบบภาพยังดูแล้วยังมีdownside
ค่ะ ค่ะ
อยู่เหมือนกันนะอย่างอย่างเมื่อคืนลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าโอเปกเขาคือมีข่าวลือว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตแต่ซาอุก็ปฏิเสธละมันก็เลยเด้งขึ้นมานะแต่ก็เออนั่นแหละมันก็ยังดูแล้วยังยังเล่นยากอยู่อ่ะกลุ่มพลังงานก็เป็นเป้าสำหรับการ
ค่ะพี่
take profit ในช่วงระยะที่ผ่านมาด้วยนะครับเพราะมันเป็นตัวใหญ่ด้วยอาจจะรอก่อนดีกว่าแล้วก็ราคาน้ำมันก็ต้องรอรอก่อนดีกว่าครับผมเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> มีคำถามมาพอดีใส่เพิ่งเข้ามาทรูควรซื้อไหมขายออกก่อนเนาะ
โอ้ โอ้ยโอ้ยอืมอย่าเพิ่งซื้อเลยครับอืมอย่าเพิ่งซื้อครับ
ไม่เอานะอย่าเพิ่งซื้อนะคะ รวมถึงดีแท็กด้วยไหมคะ
ครับ ก็จริงๆใช่มันก็มีแรงขายออกมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปสวนเลยครับเพราะว่ามันมันแบบเป็นภาพของการแบบอะไรอ่ะเขา
อืม อย่าเพิ่งไปเนาะ
take profit นะที่แบบมันไม่ได้มี
ค่ะ จ้ะ
tender แล้วแบบยกเลิกไปต้องดูว่า
อ๋ อ
อ่ามันจะเป็นยังไงต่อไปอย่างเงี้ยเออมันก็แบบคนที่มีอยู่ทุนต่ำๆมันก็
โอเค
take มาก่อนไงเราจะไปรับมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมมันต้องรอมันยืนได้ก่อนอะไรเงี้ยค่อยแบบอ่ากลับมาก็ได้ครับผมอืม
นะ ได้เลยค่ะอ่ะขอบคุณมากค่ะ
รอก่อนดีกว่า ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะคำแนะนำจากพี่อ๋องค่ะ คุณเอกภาวิน สุนทราภิชาติเนี่ยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะคะก็ยังคงมองว่าตลาดเนี่ยช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงพักตัว แล้วก็ขาดปัจจัยดีๆมาสนับสนุนนะคะ ก็เลยยังให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ นะคะ ก็ยังคงที่จะรับได้อยู่แต่ว่าช่วงปลายปีหรือว่าต้นปีเนี่ยอาจจะได้เห็นที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดได้นะคะ หุ้นแนะนำเมื่อช่วงเช้าก็คือตัว True นั่นเองนะคะ แต่ก็เจอเอ่อประเด็นข่าวเข้ามาก็เลยให้ขายทำกำไรไปก่อน แล้วก็ยังไม่ควรที่จะเข้าไปรับด้วยในช่วงนี้ทั้งตัว ดี แท็ แล้วก็ตัว True นะคะ